ลาบปลา
วันลง
ปกติเขาขายอยู่ร้อยแปดสิบสองร้อย อันนี้มันสองโลสี่สองสี่เขาเลยเอาร้อย ร้อยห้าสิบอ่ะ มันตก
มันเป้ายาวเลยบ่ได้มาว่า
ไอ้มันมาหรอวะ
โทรมาบอกผมนี่
ก็ตุ้ยละผลงานยังกับเพิ่นว่ายัง
ยืนถ่าเสิร์ฟน้ำหมูเดิน
ไป
ฝนกับน้ำบ่ฝนกับบ่มึงฟ้าอ้วน
ที่
กัน
นี่มึงว่าน่ะเบิ่งไง
ว่าว่าตอนนี้มันอยู่ใส่หลายๆเนี่ย
เออ
คนไปหลายๆรอบ
ก็ได้จำนั้นเด้ตุ้ย
บ่มันก็เรียนพ่อเลยเออ
คันรุ่นใหญ่นี่มันบ่คันรุ่นใหญ่นี่มันบ่มันบ่ได้ ของเฮานี่สิมาเว้าว่าลักษณะว่า
การกินบ่เนี่ยใส่หอมแดงขึ้นหลายๆอยู่ใส่
นี่เป็นวงบ่ได้ดอก
เป็นเป็นใจรักนี่มัน
ให้หลายๆ
เออ บ่ได้ยากเด้ล่ะ
แล้วก็ได้เรียนพ่อนั่น
ยิบ มันมันมีหลายกลุ่มอยู่ดอก
เผ็ดบ่เราทำนี่เนาะ
อืม
เอาอีกวะ
สดสดเอา
สดเอาเอาอีกสองเม็ด
โอ้ยบ่น่าแล่รถมานี่เลยเหมือนกัน จันหอดจูมันตักบ่ได้ด่าน
ทำไม
ใส่เข้าไปอีกใส่เครื่องมันหลายๆ
ยามนั้น เก็บไว้ดีๆบ่หลับเดี๋ยวเอาใส่บ่หลับ
เหลืออยู่เหลือ
อืมมันจะใส่แล้ว
เออเดี๋ยวพ่อซ่อมอยู่ซื้ออะไรไปแล้ว
เหลือหลายอยู่ ใส่ลงมา บักกามเปียก เอา เอาไปเยอะ กามเปียกนั่นเลย
เลยเด้อท่านเนาะ
อืม
เอาบ่เอาอีกเรื่องหนึงเดี๋ยวโทรบอกเขาวางท่าน
โอ้ปลาปอมันขึ้นเป็นงาม
เดี๋ยวนี้น้ำมันกำลังมาหลายกำลังลังลงมาหลาย
โอ้ยมันคือข้าวเดี๋ยววะ
นี่
นี่ ว่าแล้วเห็นบ่
เฮ็ดตะโดนเนาะว่า
เออ
ถ่ายรูปลงเสยสิบัดนี้เฮ
เออ้
ยหัวดี
โอ้ยใครเห็นมันสุกนะ
ถูกให้เราจังไรนะตุ้ยเราเรามักสุก
บ่ เอ้ย
ล่างให้เราอีกเนี่ยเราเป็นคน
ๆตั้งแต่นั้นเราก็ลวกกินเอาได้
แต่พี่กับเพชรแห้งอีหลีผมดูแล้ว ซอยบอกพริกใส่
โอ้
เฝ้า
ย